กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเบสและ GANGBEGE Channel นะฮะวันนี้นะครับผมกลับมาเล่นใหม่นะครับเพราะว่ากิจกรรมมันยั่วยวนใจเหลือเกินนะครับกับกิจกรรม Booster Favor นะครับ ผมก็กลับมาเล่นใหม่นะฮะและพร้อมกับทำไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับที่มาเล่นใหม่เพราะว่ากิจกรรมมันยั่วยวนใจเหมือนผม หรือกลับมาเล่นใหม่ เพราะสนใจในกิจกรรมใหม่นะกิจกรรมนี้นะครับทำให้ ไอ ดี เราเติบโตได้เร็วมากนะฮะผมย้ำเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับผมสนใจมากเลยนะฮะเลยกลับมานะครับกลับมาจากอีกแฟรนไชส์หนึ่งของเขานะ อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเล่นนะครับเป็นไกด์ให้แล้วกันนะครับที่ว่า ทำยังไงนะฮะให้ ไอ ดี เราเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับเติบโตได้เร็วขึ้นนะฮะ บางคนอาจจะงงอยู่ว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะวันนี้ผมมาเลยนะฮะมาบอกเลยนะครับมาถึงนะครับคุณสร้าง ไอ ดี ปุ๊บเนี่ย คุณผ่านด่านการเลนใช่ไหมไอ้โหมดฝึกสอนนะฮะที่ช่วงที่มันจะ เอเจ้าเอเรียนเนี่ยมันจะมาคุยกับเรานะฮะคุณจะผ่านด่านการเลนเพื่อให้ได้ scroll ตัวนี้มานะครับเปิดมอน สิบตัวนะครับปุ๊บ อ่ะคุณทำ quest มาเรื่อยๆนะครับคุณจะได้เจ้าลาพิสมานะครับตัวนี้เลยคือ key หลักสำคัญของคลิปนี้นะฮะหลังจากคุณได้เจ้าลาพิสมานะครับ quest นี้จะเด้งขึ้นมาอ่าตรงความท้าทายเนี่ยมันจะเด้ง up level ติดจรวดขึ้นมานะครับ พอได้มาปุ๊บเนี่ยคุณก็ไล่ทำเลยนะครับไล่ทำไปตรงไหนที่คุณทำได้คุณก็ทำนะฮะตรงไหนที่ติดอยู่ก็กลับมาหาเจ้า quest มือใหม่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ไวนะผมแนะนำวิธีเดียวของผมเลยนะ พอได้ลาพิษมาปุ๊บ หาแอดอาจารย์ห้าคนนะครับวิธีเนี้ยผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วในทุกคลิปเก่าๆของผมนะที่แนะนำมือใหม่นะครับ หาแอดอาจารย์ห้าคนหรือเพื่อนห้าคนนะครับดูเพื่อนที่ดูพึ่งพาได้นะ ที่เขามี อ่าเดี๋ยวขอโทษนะเดี๋ยวทำให้ดู ที่เขาดูจะมีอ่าไม่ได้อีก อ่า ที่เขาใช้ lead เป็น ลาพิษเหมือนกันนะลาพิษอ่านี่ฮะที่เขาใช้ lead เป็นลาพิษตัวนี้นะฮะ เพื่อนที่ดูพึ่งพาได้นะครับเพราะเราต้องใช้เขาไปพาเราฟาร์มนะเป็นลาพิษที่ปลุกพลังแล้วและใส่ rune นะครับ อ่าพอได้ครบห้าคนเนี่ยเราก็เล่นไปเลยเราจะเล่นเองก่อนเราจะไม่พึ่งพาเพื่อนนะครับจะเล่นไปเองจนถึง ซาก โรฟากัส นะครับตรงเนี้ยเราจะผ่านเองได้นะครับหลังจากที่ผ่านอ่าผ่านเองได้ ผ่านเองได้จริงๆนะใช้มอนแค่เจ้าลาพิษแล้วก็ อะไรก็ได้นะอีกสองสามดาวที่ที่เราเปิดได้ใส่มาเลยนะฮะ จนถึงตรงเนี้ยเราจะผ่านได้นะครับหลังจากนั้นหรือนะหรือหรือถ้าเกิดไม่ไหวคุณอาจจะมาแค่ทะเลทรายเทเมอร์เทเมอร์ก็ได้นะจบแค่เทเมอร์นะฮะ ปึ๊บ แล้วพอขึ้นซากโรฟากัสคุณใช้เพื่อนเลยเข้ามาช่วยหนึ่งตำแหน่งเพื่อนหนึ่งคนใช้ได้สิบครั้งนะครับด่านทั้งหมดมี อ่าแต่ละหนึ่งด่านใหญ่นะจะมีเจ็ดชั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หกด่านใหญ่ หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองคน สี่สิบสองครั้งนะฮะต้องใช้เพื่อนช่วยสี่สิบสองครั้งคุณจะเหลือ เพื่อนอีกตั้งแปดครั้งนะในการฟาร์มอย่างอื่นนะครับอ่ะคุณก็ฟาร์มไป พอจบตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณก็กลับมาไล่ทำ quest ได้นะฮะทีนี้จะไวละเพราะว่าคุณจะมี item นะฮะมี scroll และที่สำคัญคือมี rune ที่ได้จากภูเขารูน่าด้วยนะฮะ มี rune เอาไปใส่ลาพิสนะครับหลังจากนั้นคุณก็กลับมาทำ quest นะฮะไล่ quest ไปเลยนะครับ ไล่ปึ๊บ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 หรือจะไปทำ อ่า quest ความท้าทายนะครับ up level ติดจรวดก่อนของผมจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ คุณไล่ทำ quest ไล่ทำมาไล่ทำมานะจนถึงอันนี้เคลียร์หอคอยสู่สวรรค์ชั้นสิบ ของรางวัลมันคือ up skill monster สี่ดาวตรงนี้นะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆนะคือ เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องรับของรางวัล อ่ะพอไม่รับของรางวัลปุ๊บ quest มันเดินต่อไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะฮะเพราะ เราต้องเก็บตรงนี้ไว้ up skill เจ้าซิวน้ำหรือผัวน้ำนะฮะเทพแห่งการลงหอ นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย เขา ไม่ได้ขยันนะเขาเอาเจ้าเดวิมอนให้กินเลยให้เจ้าหัวน้ำกินเลยมันเปลืองนะครับแล้วก็เก็บตรงนี้ไว้นะเพราะว่า มันช่วยได้ เยอะเลยนะมันมีหลายมันมีหลายอ่าหลาย quest นะครับที่ให้รางวัลเป็น up skill monster สี่ดาวนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีเจ้าผัวน้ำเนี่ยถ้าเราดวงดีเปิดได้ quest ก็จะไปได้ไวแต่ถ้าเราเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มไปเรื่อยฟาร์ม monster เก็บเลเวลไปเรื่อยเหมือนที่ผมทำอยู่นะ แล้วก็ฟาร์ม monster ไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนนะฟาร์มทิ้งก่อน นะครับอ่าเราก็ฟาร์มเราไปเรื่อยๆเพื่อที่ จะเก็บแต้มนะครับ มาเอามาใช้กับกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมต้อนรับ summoner นะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวพอเราใช้แต้มไปเรื่อยๆนะทุกหนึ่งจี้คือหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยแล้วก็จะได้รับ rune นะครับ ได้รับ อ่า หมุนนะอ่าอันนี้ได้รับ rune นะ rune แจกนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นได้รับ Monster Fusion นะครับตรงนี้เราจะฟิวอีฟิตมืดนะ ยังไม่เปิดนะครับของผมส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้านะครับร้านค้าตรงนี้ก็ จะมีพวกอ่าเรนโบว์มอนอัพดาว monster นะครับพวก essence เอาไว้ปลุกพลังนะครับแล้วก็จะมีเดวิมอนกับ scroll ในตำนานนะครับเอาไว้ลุ้นสี่ดาวนะครับหรือห้าดาวและสุดท้ายไฮไลท์ของ quest นี้เลยนะฮะคือ อ่าเป็นการเลือกสี่ดาวแท้นะครับก็เป็นการที่เราจะเก็บแต้มนะครับพอได้ครบหนึ่งร้อยแต้มเราก็จะมาเปิดกระดานนะครับเปิดหาไปเรื่อยจนกว่าจะได้ซิ้วน้ำนะครับ พอได้ซิ้วน้ำปุ๊บเราก็เลือกมาแล้วก็กดรับรางวัลนะครับซิ้วน้ำหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับบางคนมาเล่นใหม่ไม่รู้จักนะ ซิ้วน้ำ ไหนล่ะ ซิ้วน้ำซิ้วซิ้ว หาก่อนนะหาก่อนนะซิวน้ำ เจออ่านี่ไง นะฮะนี่คือซิวน้ำเดี๋ยวนะ นี่นะฮะซิวน้ำปลุกพลังแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เทพแห่งการลงหอนะฮะตัวนี้ บางคนขนานนามว่าห้าดาวในร่างสี่ดาวนะครับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ทุกบ้านจะต้องมีนะครับ พอเราได้มาปุ๊บเราก็ เริ่มรับรางวัลทำ quest ได้เลยนะครับส่วนใครที่ดวงดีเปิดได้ก็ จัดการลุยเลยนะฮะ พอเราจบ quest เนี้ยเราจะได้ scroll มาจำนวนหนึ่งพร้อมกับเพชรอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเม็ดนะครับในการ เปิด หา monster นะครับซึ่ง ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะบางคนมีเทคนิคในการ ดอง scroll ไว้แล้วเปิดทีละเยอะเพื่อให้ได้ห้าดาวนะครับส่วนผม เปิดทุกใบที่มีครับเพราะว่า เจ็บน้อยหน่อยนะฮะเจ็บบ่อยๆค่อยๆชินเจ็บน้อยหน่อยเปิดดองไว้เยอะพอเปิดเยอะๆแล้วเจ็บเยอะนะฮะเดี๋ยวมันจะท้อเอา นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ผมจะพูดอะไรต่อล่ะ อ๋อหลังจากนั้นนะฮะผมจะพูดถึงอันนี้นี่ quest นี้นะครับกิจกรรมนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของอ่า Fever นะครับ Booster Fever นะครับคือมือใหม่เนี่ย จะได้เช็คอินตรงนี้นะฮะเลือก rune นะครับผมเลือกไปแล้วนะฮะตัวนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือก rune อยู่สองเซตนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะเซตแรกนะครับคือ เซต Violent นะครับหรือ rune อี เอ็กซ์ rune ที่เป็นรูปตัว B อ่ะนะ เพราะว่ามัน ใช้กับ monster เยอะมากนะครับแล้ว monster ที่ใส่ไปทำให้ monster เก่งขึ้นแบบ เยอะมากและอีกหนึ่งเซตที่ผมแนะนำเลยอันนี้ผมเชียร์นะผมเชียร์ค่อนข้างเชียร์มาทาง rune เซตนี้เลยคือ rune เซตโทสะนะครับหรือว่าเป็น rune cri damage นะฮะเพราะอะไรนะครับเพราะมันฟาร์มยากมากนะฮะกว่าเราจะไปฟาร์ม Necromancer ได้เนี่ย ไอ ดี เราต้องโตในระดับหนึ่งนะครับกว่าเราจะหามาใส่แวมไฟกับอินุมืดได้เนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นหามาก่อนนะครับหามาให้ได้อย่างน้อยๆ ใส่แวมไฟกับ อินุมืดนะครับเพื่อที่ว่าต่อไปเราจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับอินุมืดเนี่ย หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าเป็น monster ที่ทุกบ้านต้องมีนะฮะมัน ใช้ได้ ทุก content หลากหลายนะครับ ตบแรงมากตบบอสอย่างแรงเลยนะฮะไปคู่กับ คู่หูคู่ฮาของเขานะฮะเจ้าคาวเกิลนะฮะยิงแจก buff อินุโดดตบ หายหมดนะครับแล้วก็เจ้าแวมไฟนะครับแวมไฟตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง monster fusion ตัวฟรีที่หาได้เองนะฮะที่โคตรขี้โกงเลยนะครับเอาไว้ฟาร์มเจ้ามังกรได้นะครับไปฟาร์ม Necromancer ได้นะครับลงหอหรือแม้แต่เอาไปลง content end game อย่าง อาร์ ที เอ ได้นะครับตัวนี้ก็อยากให้หาไว้ก่อนนะครับต้นเกมเราจะได้มี monster เก่งๆเอาไว้ช่วยเรานะครับแล้วก็ มีอีกนะฮะกิจกรรมนี้จะมีอยู่สามระดับนะอ่ะ พอเราถึงเลเวลสามสิบเนี่ยมันจะมีคัมภีร์ต้องห้ามวิวัฒนาการกับคัมภีร์ปลุกพลังทีนี้ ใช้กับตัวไหนคุ้มนะฮะไอ้คัมภีร์วิวัฒนาการต้องห้ามเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้กับ monster ที่ดาวต่ำๆนะครับ กดปุ๊บมันจะอัพขึ้นเป็นเวลอ่าอัพขึ้นเป็นหกดาวเลยเพราะอะไรผมถึงให้ใช้กับ monster ที่ดาวต่ำๆมันคุ้มกว่าครับกว่าคุณจะอัพมันเป็น ซีอ่าสมมติผมใช้กับ monster สองดาวอย่างการูด้าน้ำนะกว่าจะอัพเป็นสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะครับแต่ถ้า ผม ไปอัพอ่ากับ monster ห้าดาวขึ้นไปหกดาวเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ส่วนไอ้คัมภีร์ปลุกพลัง monster เนี่ย ใช้กับ monster ห้าดาวขึ้นไปนะครับมันก็มีแค่ห้าดาวแหละอะใช้กับ monster ห้าดาวเพราะ monster ห้าดาวใช้ essence ปลุกพลังเยอะมากนะฮะ ส่วนพอเราเลเวลสี่สิบ monster fusion ที่เขาให้เลือกมานะฮะ ที่เขาให้มานะใน list นี้นะฮะผมแนะนำให้เลือกเจ้าพาลาดินนะ พาลาดินแสงตัวนี้นะครับเพราะว่า มันเป็น monster ที่ ทุกบ้านต้องใช้นะครับแล้วก็สารพัดประโยชน์นะครับ ไปได้แทบจะ ทุก content เลยนะครับฟาร์มไม่ได้อย่างเดียวนะฮะนอกนั้นไต่หอ arena อาร์ ที เอ Guild War ช่วยเราได้หมดนะฮะไปไปนะเอามาเถอะนะครับ ช่วยคุณได้เยอะแน่นอนนะฮะ อ่า แล้วก็ หมดแล้วนะอะไรที่มันมือใหม่แรกๆนะส่วนเรื่องของการฟาร์มนะฮะเรียงลำดับการฟาร์ม monster ฟาร์ม golem นะฮะหลายๆช่องทำไว้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันควรจะใช้ monster ยังไงดีนะฮะ monster ผมก็จะเป็นแบบบ้านๆเลยนะเพราะผมก็เปิดได้แค่นี้นะฮะผมเปิดได้ดีที่สุดคือนินจาไฟนะครับ เปิดมาแล้วเก้าสิบใบนะครับ ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไม ดวงไม่ดีเลยนะฮะดูสี่ดาวของผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะแทบไม่ได้ใช้เลย นะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะแสงมืดก็นะครับ โกเลมแสง เจ๋วไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายคลิปนี้ ผมใช้เพชรหน่อย เจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย เพชรเราเยอะนะเพิ่งทำ quest มานะฮะรับของรางวัลก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะคลิปนี้ผมจะ ได้อะไรบ้างนะครับกดทิ้งละสิบเลยนะหนึ่งสองสามปั๊บคลิปไป ดูจะมีสายฟ้ามาผ่าให้เราไหม เงียบกริบ <laughs> นะฮะก็ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ผิดจากที่คาดไว้นะฮะ เอาละครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เปิดแล้ว ไม่ได้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ